สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเมดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel วันนี้มาค่ะวันนี้จะกินก้อยปลานิลนั่นเองนะคะก็หนูทำเองค่ะวันนี้ก็จะมีผักแก้มก็หมักแตงใบบัวลพานะคะแล้วก็ผักกาดใบแกวกนะคะแล้วก็ผักสลัดนะคะอันนี้บ้านหนูเรียกว่าผักสลัดนะคะแล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะก็มีน้ำซุปมาด้วยค่ะแต่ว่ามันตั้งไม่หมดอันนี้ก็คือน้ำซุปนะคะอืมอืมอร่อยมากเลยค่ะมามาค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายค่ะวันนี้มากินก้อยปลานิลด้วยกันวันนี้หนูจะทำแบบนี่นะคะแบบเป็นตอนใหญ่ๆนะคะมาค่ะลงมือกันเลยค่ะอืมอืมบรรยากาศยามแลงๆนะคะยามเย็นๆอืมทำเองกินเองอร่อยเองอืมอืมอืมมันตั้งไม่หมดนะคะทุกคนไม่เป็นไรเนาะแดดก็ส่งมาแล้วค่ะ อืม ก็ครับอืม อืม อร่อยอีหลอ อืม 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 แดดพี่น้องเอ้ย อืม เด็ดไล่เนาะ อืมเมนูวันนี้ก็ ก้อยปลานิลนั่นเองนะคะ ก็ทำเองก้อยเองกินเองอร่อยเอง ก็สำหรับคลิปนี้หนูก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูจุคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปหนูแล้วก็ กดติดตามหนูเยอะๆนะคะ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอให้หนู ผ่านกดเร็วๆนะคะ ก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าหนูทำผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะคะ แล้วก็ถ้าหนูทำอะไรไม่เหมาะสมหรือว่าพูดอะไรแบบ ไม่ดีหรือว่าไม่เพราะก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาติชม ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไม่คอมเมนต์ไม่ ติชมหนูก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า หนูก็เป็น มือใหม่นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้หนูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ